อันนี้เป็นบ้านแม่ย่อยตั้งนอกนี่
โอ้ลิ้นจี่ลูกใหญ่เลยนะ
เจ้า
20 บาทหรือ20 บาทนะครับโอ้โห
คั่วแล้ว
ออกคั่วเรียบร้อยนะครับ
อ๋อ
หอมนะย่างน่ากินมากนะครับ
รถพุ่มพวงค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนเชียงใหม่เชียงรายเส้นจะเข้าไปในเมืองเชียงใหม่นะครับ ยามเช้าจะมาหาของกินนะครับหิวข้าวนะทักทายคุณเองเจ้าครับ
สวัสดีเจ้าวันนี้ปามาตลาดเช้าหมู่บ้านสันพระเนตรเจ้าเวทีเป็นตลาดที่
ครับ
มีของกินเมืองนักขนาดเลยเนาะแล้วก็เป็นเส้นที่มาง่ายมากเลยก่อนการสามแยกนะ
ครับ
หน้าคุณจะเป็นการสามแยกไฟแดงนะเจ้าตลาดจะอยู่ซ้ายมือเลย
อ๋อ
ตรงไปกับในเมืองละเซ็นทรัลเฟส
หาไม่ยากเลย
เจ้า หาไปยากเลยเจ้า
ครับ
ไป
เทศบาลตำบลสันพระเนตรนะครับก็พอดีทางผ่านแล้วเรากองทัพต้องเดินให้ท้องต้องหาของกินนะครับ
กินพระเจ้าเตอเนาะแม่หาของกินก่อน
ใช่ นี่ตรงนี้ก็มีอะไรต้มเลือดหมูนะครับเกี๊ยวหมู ร้านนี้ก็เคยมากินนะครับ นี่นั่งกินตรงนี้ โอ้โห
โอ้บรรยากาศดูตลาด
ครับ
8 โมงยังมีคนมาจับจ่ายซื้อของอยู่เนาะ
ใช่8 โมงกว่านะครับ
นี่ ของขายเต็มเลย เดี๋ยวก็มีเจ้า
โอ้ลิ้นจี่ โอ้โหลิ้นจี่ลูกใหญ่เลยนะ
เจ้า
ครับ ลูกโตๆแล้วครับ นี่ข้าวกล่องก็มีนะครับ 3 กล่อง70
เอากล่องเนี้ย
บาทไม่แพงนะ
โอ้
ครับ
มาถึง 35เนาะ3 กล่อง70เนาะเนี่ยเดี๋ยวชอบ
ของกิน ครับ ตลาดน่าจะมีทุกวันเนาะ
มีทุกวันตอนเจ้าเจ้า
ครับ <laughs>
ทุกวัน
ครับ
โอ้พักสักปะ
ผักไผ่หอมดวน ก็
ปลาทู
กินกับลาบนะปลาทูเค็งนะครับเนาะ
ปลาทูเก่งเลย
<laughs> ครับการนี้มีถึงกี่โมงครับแม่
9 โมงก็มีโทรละ
อ๋อครับ
เปิดตี 5ละ
ฮะ
เปิดตั้งแต่ตี 5ก็จะ
เจ้า ไม่กล้า
มากี่โมงกัน
กัน ผมก็เลิกป้ามาคุย
อ๋อเปิดมาขวาย
อ๋อ ครับ
เจ้า
ตลาดก็มีถึงสายๆนะครับก็จะวายครับ
เลยอ่ะ
ตามหาของอะไรดีเนาะ
ครับ
หมดอกหมดใจ
<laughs> ปิ้งจะหมดแล้วตับปิ้ง
ไป
โอ้กันไปซื้อของนะเจ้า
โอ้จะหมดแล้วเนี่ย
ป้าโอ้จะเสียนี่เนาะเป็นถุงเป็นถุงอยู่
ครับ ลาบอีสาน
นี่ก็มีเจ้าของกินเหนือจิ้มปิ้งไหนปุ้นจุ้งๆจังๆอยู่
อ่ะเดี๋ยวเดินลอดดู
น้ำสมุนไพรเทพ
<laughs>
เอาไส้อย่างค่ะ หอมหอม
ขนมปังกินกับกาแฟยามเช้า ในนม 10 บาท
หอมเนาะ เนยนม มะพร้าวกับข้าวโพด อันนี้ซาลาเปาขนมจีบนี่อร่อยสนใจไหมจ้ากำลัง
โอ้จีบซาลาเปานะ
ร้อนๆเนี่ย แม่แย่ลำเนื้อเอาออกชุดตัวไหน
ได้หมดครับ
ชุด20 บาทเองขนมจีบหนึ่งชุด
ขนมจีบชุดซาว ครับ
อร่อยเนอะเจ้านี่
เห็นผักแล้วก็อยากกินลาบไปเนาะ <laughs> ครับ
เดี๋ยวรอไปหากินร้านลาบลำๆเพิ่ม
ครับ
ใส่ไปเลยค่ะแม่
ผมยังจัดขนมจีบไปละครับ
ก็ตักเหรียญหน่อย
ซาวบาทซาวบาท
ได้
<laughs>
ใส่ไปเลย
เจ้าได้
ขายตึงวันได้ไหมเนาะ
เจ้า
แม่มากี่โมงแล้วเจ้า
ครับ
มาประมาณ6 โมงเจ้า
นี่จือการสันทเนตรกะ
อ๋อ6 โมงเช้า
กัดสันสีไม่ย่อยสันสี
ตลาดแม่ย่อยสันสี
ตลาดไม่ย่อยสันสีเจ้า
แต่ซอยเข้าหมู่บ้านสันทเนตรนี่นะ
เจ้า เจ้า
ครับ
ไม่ย่อยแล้วก็สันทเนศ
ค่ะอันนี้เป็นบ้านแม่ย่อยตังนอกนี่
ครับ
บ้านไม่ย่อยหมู่6สันทเนศ
กาที่มีเกิน40 ปีหรือยัง
แล้วนะเจ้า
เกิน40 ปีกาโบราณเหมือนกันเนาะ
เจ้า
สมัยก่อนต่างกับพื้นกะ แม่ตันก่อน
ท่านจ้า
ตลาดมี40 ปีแล้วเนาะครับ
อาจจะลองจีแม่มัดโจ๊กนี่ฮะ
อ๋อ
ไป
ถ้าคนมาเจ้า
โอ้ระวังระวังย้อยย้อยอ่ะ
อ๋อครับ โอ้ห่อนห่อน ลวดเล็ดหน่อย
<laughs>
แล้วเราก็กินไป
ครับไป
ดูเจ้า
กินดู
ใครดีใครดีครับ อ่ะ
เจ้า
<laughs>
เบานี่ก็
โอ้ ขนม
10 บาทเองทำเองก็เจ้า ทำเองคนงาม
โอ้สาทำเองเนาะ
อุดหนุนอุดหนุน10 บาท10 บาทอันนี้โลกอะค่ะ ค่ะ อ้าวขายตึงวันก่อนทุกวันนะคะ
โอ้ทำน่ากินนะเนี่ย <laughs> ขายทุกวันเลยนะครับ
ขายดีขายดีเนอะเท่าไหร่
20 บาทหรือ20 บาทนะครับ
5 บาท สาวงามขายขนม
ครับ หนอ
ยาวมา
โอ้ข้าวมันข้าวมัน
ขยะหน้าปลาค่ะ
โอ้ สังขยาเอากอง
ข้าวเหนียวดำก็มี
เอา
สังขยาก็เจ้า
สังขยาครับ
ตาใดค่ะ
ห่อละ5 บาท
โห
5 บาทนะ
5 บาทโห
อ๋อ5บาทช่างไป
สองอันสองอัน
2 อัน
ราคาย่อมเยา
ราคาย่อมเยาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้ว
โอ้ราคานี่ยังมีอยู่เนาะ5 บาทเนาะแม่เนาะ
เจ้า
ในตัวเมืองเลยเนาะเมืองเชียงใหม่ขายราคานี้ได้นะครับ
แม่น ใกล้กาสันทรายนี่บ่ได้
โอ้โห5 บาทเท่านั้นครับ
มากันเนอะ
มันมาบ่อยๆนะ
ครับจะมาบ่อยๆ
ตลาด แม่ย่อย
ใครว่ามา
แต่ว่าเขา
ในเมือง
โอ้
ช่วย
คนงามมาแหมแล้วมาอยู่ตังในคุณแหละลูก
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วแม่ไข่หมู
แม่เขาอยู่ตังในคุณเนาะ
โน่น
อ๋ออยู่ตรง
โซน
แม่
ไหนกัน
หมู
เขาอยู่มานี่ลูกมาเข้ามา
อ๋อครับครับเดี๋ยวไปเอาหา
ไปเลย อ๋อตังในพุทธศาสนาขนาดนะ
อ๋อไปดูไหม
โซนจิ้นหมูจิ้นไก่
ครับคุณแม่อยู่ข้างในนู่นครับแอวได้นะโซน หมูสดครับ
ผักสปะผักเมืองแท้บ้านเฮา
เจ้าพักเมืองเมืองเจ้า
ครับ
ผักหวานก็มีแห่
เจ้า
มีแซ่ยอดประขาบเนาะ
เจ้า มีหมดอะเจ้า
ยอดมะพร้าว
อันนี้ผักหวานป่าแท้เจ้า
ครับ
ผักแค
ผักแกงแคเจ้า
ชุดแกงแค
เจ้าชุดแกงแคเจ้า
จบเลยเนาะคือกระโกบกระเกียร์เนาะ
เจ้า เจ้า วันนี้มันมีกบมีเขียดเจ้า
ยอด ดอกมะขาม
ดอกมะขาม
ข้างล่างจะเป็นของเป็นผลไม้ต่างๆ
ซา
เราไม่ต้มกับนี้เจ้า
แกงรวมก็ว่าอย่างเช่า
แกงอ้อนออกฟ้าเจ้า
โอ้ยลำหน่อยพี่ทิพย์นะ แกงยังก็แกงกะทิ
แกงกะทิออกฟ้าใส่กะทิเจ้า
อ๋อ กินข้าวสวยอ่ะ
แอบสนใจเนาะน่าจะหวานเนาะ
เท่าใดเจ้า
น้อย น้อย แกงออกฟ้าตัวไหน
เบียร์มากแกงกะทินี่เข้มข้นเนอะ
25 บาทเจ้า
โอ้สาวห้า
อ๋อ 25 บาท25 บาทนะ
แล้วเราใบมาเหรอ
ครับ
เอาใบไปปุ้นเนี่ยเนาะ
<laughs>
25 บาทขายดีขายดีเจ้า
อ่ะ ตามหาของกิน ได้แล้วครับ โอ้ข้างหลังนู่นมีเสื้อผ้าขาย
ฮะ
แกงฮังเล
โอ้โหไม่ได้ไม่รู้เรื่องเจ้าเจ้าเจ้าแกงฮังเลเจ้านี่แกงฮังเล
เดี๋ยวดูก่อนนะเจ้า มีแกงฮังเลแกงฮังเลถุงใหญ่ๆเลย
ถุงใหญ่30 บาทเจ้า
คึกคักแม่กาดนี่
เจ้า
หลังอันนี้ข้าวมันไก่
<laughs>
สปะ ขอบคุณค่ะอันนั้นร้านอย่างขนมเส้นแผ่ไปดิแผ่
คึกคักคึกคัก อ่ะ ขนมเส้นก็มีเนาะ
มานั่งกินได้ข้าวมันไก่ขนมเส้น
อืม <laughs> เตลเอลเตลเอลม่วน
ช่วยดูดิ
ดูลิ้นจี่เจ้า
จี
ลิ้นจี่เยอะช่วงนี้ในรถยังแบบเสี่ยงเลย อาหารนี่ล้ำ
แม่เจ้าจักรพรรดิเจ้า
ลูกโตๆเลย <laughs>
ไปมากเหรอ เลยนะ
แกงหอยเอาไปเที่ยวอยากกินแกงหอยอะ
มันมาเป็นเสื้อ เอาอย่างเจ้า
น้ำพริกโจ๊ะนั่นพริกโจ๊ะ
มีโจ๊กแกงหอย
20 บาทเนาะ
ยำมะม่วง
ห่อหนึ่ง
ตำ
ทำมาตื่นชูเกมชงเครื่อง
แอปปลาทูเกม <laughs> อันนี้นอไปแกงพ่อ
เซ็ตหนอเนาะ
มใบยานางเลย
พญานางไปพักแก
ขอบคุณค่ะ
ครับ ก็ ต้องรีบมาเดินนิดนึงนะครับการแห่งนี้จะวายเร็วนะครับ
เมือง
เป็นตลาดเช้านะ
หัวโฮก็มีนะจ๊ะ
โอ้แกงโฮะนะโอ้โห
หัวโฮแกงอ่อม
อาหารเมืองเหนือนะครับ แกงเผ็ดก็น่ากินนะ
ข้าวผัดก็มีเอากะ
<laughs>
นี่คือแกะกะทิไหม
กะเพรา
ผัดกะเพรา
ครับ
ข้าว
กะเพราก็น่ากินเนาะ เอาไหมกะเพรา
ไก่แล้วก็ กินจอผักกาดนี่เดียว
<laughs> ผักกาด
ยำหน่อก็มีนะคะ ยำหน่อ
เขียว
จอผัก
ลาบคั่ว
หวาน
กาดเขียวหวาน
ลาบอีสานไส้อั่วก็มี
เอาแม่เขียวหวานเธอ
ได้หมด
หวานแกงอ่อม
หลายอย่าง
ผัดเผ็ดปลาดุกก็มีนะ
เอ้านี่อันนึงขยะ
จอพันบาท
จะชิมได้แกงกะทิแล้วเหรอ
ครับ
ถุงตะไดค่ะ
ข้าวบาท
ซาวบาท
20 บาท
โอ้ตื่นเจ้าได้เปรียบเนาะ ของกินถูก
<laughs>
เอาจอเนาะได้มากาดไม่ย้อนนะ
จอ ต้องกินจอผักกาด
ครับ
โอ้ไส้อั่วมันขายกัน35 15ยาวๆเลยพี่ดู
แอบแล้วก็ไส้อั่ว
โอ้
ปลาทอด
ขนมเส้นก็มีนะจ๊ะ
ก็เป็นตลาดที่เน้นของกินนะครับ
พริกก็มีปลาดุกปิ้งเอาไว้เอาไว้
ครับ แอบ
โอ้จิ้มปิ้งนี่น่ากินแน่
ปิ้งก็น่ากินเนาะ
จิ้มปิ้งโบราณ ขายยังไงค่ะ
ขีดละ35จ้ะ
เอากินหนึ่งค่ะ
หอมเนาะ
หอมมาก
กินนะครับ
โอ้เหลืองๆเลย เลือกได้ก็แม่
เลือกได้
ครับ
ว้าว ขีด35ปิ้งโบราณ เอานี่ก็ได้เจ้าขีดละค่ะ
ย่างหอมๆนะย่างน่ากินมากนะครับ
แม่
เตาโบราณเตาแบบนี่
แม่ข้าวหมดละเพีย10 บาท ข้าวหัว เพีย10 บาทอ่ะ
โอ้
ขายทั้งวันได้ไหมเนาะ
ขายถึงวันนะคะ
ทุกวัน
ครับ
อันนี้กับพวกแบบนี้นะ เงินสดไม่รับโอนมีลาบด้วยนะจ๊ะโจ๊กก็ได้น่ะ
ลาบคั่วลาบดิบ
30 ค่ะ
โอ้ มี 30ก็ได้กินลาบแล้วเนาะ
ครับ ได้30ก็ได้กินละ
เข้าใจค่ะ
35 เจ้า
โอเคเจ้าพอดีค่ะ
<laughs> แต่จีนปิ้งนะครับ
เอาอย่างเจ้า โอเค
ได้แล้วครับ จีนปิ้งหอม
โอ้หมูน่ากินหอมๆเลยกัดดองเย็น
ๆครับ
โอ้ยกแค่หมูเจ้าเก่า
โอ้แคบหมูแคบหมู
ของฝากเชียงใหม่เจ้าเก่า 30 ปีนี่ก็มีป้ายการันตีเลย
9 บาท
ครับ
นี่รุ่นเก่าเด้อ
<laughs>
นี่50 ปี
โอ้ขายมา50 ปี
50ปีแล้ว
นี่มาซื้อแคบหมูนี่เนอะ
ครับ
หมู
นี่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 
มาเลย
โอ
นี่นี่นี่
้
50 ปีแล้วของป้าพร
ป้าพร
เจ้า
ทำเองกันค่ะ
ค่ะ
ทำเอง
โอ้
โห
พ่อไปซีมสัก
อยู่ป่าสามแยกได้เป็นจันเมืองแล้วเหรอ
จิ้มแหละจิ้มแหละ เนี่ยมาจิ้มแหละแหละ
ครับ
จิ้มรู้แหละ
ป่าสามแยกก็ยังมีอยู่เหรอ
โอ้นะปุ๊ขนาด อะไรลำค่ะนี่ติดมัน
การันตี 50 ปี
จิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลย
เจ้าเก่า30 ปี
อ๋อนั่นเนาะปุ่นปุ๊ปุ๊
กินได้เลยนี่อันไร้มัน
เท่าใดนะแม่หน่อย
อันนี้ไร้มันอันนี้มีมัน
ต้องให้จะแก้หน่อยแก้หมูบอ
เอาอย่างครับ
โอ้
ไงเลย
กลมกลม อร่อย ต้องอันใหญ่เนอะ อันนี้แบบติดมัน
ติดมัน นี่ติดมันอันเล็ก ติดมันอันใหญ่ลองจิ้มอ่ะ นี่อันเล็ก
อุดหนุนแค่หมู
ลองจิ้มอันเล็ก
ได้แล้ว
เดี๋ยวติดคอ
<laughs>
เข้าใจน่ะ
กี่บาทครับ
อันนี้20 บาท
ตาบาด
20 บาทก็ได้กินแค่หมูไร้มันแล้วนะ
โอ้โทรหาน้ำกันเนอะ
จัดไปครับ
มา
ได้แล้ว
ซื้อเป็นของฝากได้เนอะ
เจ้าได้ค่ะ
ครับ
เบอร์โทรตามนี้เลย
อันนี้ครึ่งโล 250เนี่ยครึ่งโล้
โอ
โลอันนี้ครึ่งโล ก็ครึ่งโล
250 โอ้
ไปของฝากก็ได้จะซื้อกินเองก็ดี
เยอะด้วยเป็นของฝากได้ค่ะ
ครับ
กลมกล่อม
น้ำพริกก็มีนะ
ย่างของคนมีกาสามแยกเด้อ ถ้าซื้อกลาง
อ๋อ
มี
วันนะกลางวันก็มีกาสาม
ครับ
กลางวันอันนี้ช่วงเช้าช่วงเช้า
แยก นี่ส่งเจ้ากาเจ้าแล้วกาทั้งวันกาสามแยก
เจ้า
ร้านน้ำพรเจ้า
ครับผมครับขายดีขายดี
เอาใจตังค์แล้วเนาะ
เออเจ้าละ
ไป
เอาติดคอไปดิติดคอ
ซื้อน้ำก่อนซื้อน้ำ
กินแค่หมูครับ
ซื้อน้ำก่อน
โอ้นี่ปูออม แมงมัน
โอ้
แมงมันนี่พร้อมกินเนาะ
เจ้าคั่วแล้ว
ออกคั่วเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อย
ครับ ไก่
กับข้าวเมืองเมืองอยู่ตรงนี้มีไข่ผำ
โอ้ผำ 20 บาทครับ จิ้งหรีด
แมงจิ้งหรีด
ของบ้านๆนะครับ น้ำมันหมูโล50นะครับแค่หาน้ำกินละกินแค่หมูครับ โอ้เอาไปขายนะไหมเนาะ ครับนี่พวกรถแบบนี้เลยโอ้ได้บริการได้เนี่ย โอ้นะมีข้าวมันนะครับแค่หมู
รถพุ่มพวงค่ะ
พุ่มพวงเนาะครับ ว้าว
ได้แคบหมู
ได้ประมาณครับ
จินปิงเจ้าแล้วก็แกงกะทิ ยอดมะพร้าวอ่อน
ครับ
จอผักกาดนอกของกินเมืองเจ้าแล้วก็ของหวานคนงาม ข้าวมันป้า5 บาทเนาะแล้วก็มีขนมจีบ
ครับ
20 บาทหมดนี่ก็ แอะ ร้อยนิดๆเต็มไม้เต็มมือเลย
โอ้โห100 กว่าบาทเต็มไม้เต็มมือเลย
ไม่เอากันได้เจ้ากาดแม่ย่อยเนาะ
ครับ
มาตอนเช้าหน่อยนะเจ้าแต่ตอนนี้เรามา8 โมงก็ยังได้กินของกินเยอะอยู่นะ ถ่ายรูปไปก็ตันอยู่เนาะก่อน9 โมงเจ้า
ครับ
กาดแม่ย่อยเจียงใหม่